สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของใบช้ำน้ำนะครับ อันนี้เป็นหูช้างด่างเหลืองนะครับ หูช้างด่างเหลืองก็ช้ำน้ำได้นะฮะ นี่เกิดจากใบช้ำน้ำ คือปัญหาคืออาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยครับ ตอน ตอนนี้ยังตกอยู่นะครับ ทีนี้เราเจ้าตัว ตัวเนี้ยโดน โดนทั้งอาทิตย์เลย โดนน้ำทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ดูดินเนี่ยไม่มีโอกาสได้แห้งเลย นะครับ คือถ้าพูดถึงเรื่องของใบช้ำน้ำเนี่ย ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเออ อ่า พวกด่างเหลืองอะไรเงี้ย มันจะแข็งแรงกว่าด่างขาวอยู่แล้วนะครับ โดยปกติมันแข็งแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ มันไม่น่าจะ ไม่น่าจะ เป็นใบช้ำน้ำได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า พอเขาโดนฝนทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ ปรากฏว่า ใบเขาช้ำน้ำครับ ดูอย่างใบนี้ครับ มันยังหยิกๆ อ่า ยับๆนะครับ แต่ใบเนี้ยช้ำเต็มๆเลย จริงๆมีต้นเล็กอีกต้นหนึ่งนะครับ อยู่ข้างบน ช้ำน้ำเหมือนกัน อันนี้ ทาปูน ทาปูนเขาไว้นะครับ เดี๋ยวอันนี้จะลองใช้วิธีเปิดพัดลมไล่ เพราะว่าไปเจอคลิปของบางท่านเขาเปิดพัดลมไล่นะครับ แล้วหาย อันนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดพัดลมไล่ดูเหมือนกัน ว่าจะหายหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าเขาจะหายนะครับ เพราะว่า คือ อ่า ถ้าใบไม่ช้ำน้ำเนี่ย มันจะสวยกว่า แต่พอใบช้ำน้ำเนี่ย เนี่ย แต่ตรงเนี้ยนะ ถ้าเอาจริงๆเนี่ย มันต้องตัดทิ้งหมดเลย แล้วมันจะแหว่งๆ มันจะไม่สวยไง <coughs> เดี๋ยวไปลองเปิดพัดลมไล่กันครับ ลมเนี่ยก็เปิดเบอร์หนึ่งนะครับ เห็นเขาใช้ สิบห้า นาที บ้าง สามสิบ นาทีบ้างนะครับ เราก็เปิดไล่อย่างนี้เลย เมื่อคืนยังไม่เป็นนะครับ ตื่นเช้ามา ฝนมันตกด้วย เนี่ยตก น่าจะตกทั้งคืนนะครับ เมื่อคืน ก็มาเปิดพัดลมไล่กันดู เดี๋ยวมาลองดูครับ ตอนนี้ก็เปิดมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ สรุปว่าไม่น่าจะหายนะครับ เพราะว่าเห็นของบางคนเนี่ยเปิดแค่สัก สิบห้าถึงสามสิบ นาที ก็ก็หายแล้วแต่อันนี้ผมเปิดมาประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ ยังเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลย อันนี้ตื่นเช้ามาเจอนะครับ ตามเอ่อ ตามสูตรที่เขาบอกเลยก็คือต้องเป็นลายใหม่ๆ ต้องเป็นการช้ำน้ำใหม่ๆนะครับ ก็คือตื่นเช้ามาปุ๊บเจอเลยว่า ใบมีอาการช้ำน้ำก็ให้เปิดพัดลมเลย อันนี้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ตื่นเช้ามาปุ๊บเจอ ก็เปิดพัดลมเลย แต่ปรากฏว่าไม่หายครับผม ก็เดี๋ยว คืออันนี้ยังไม่อยากตัดใบนะครับ เดี๋ยวจะใช้วิธีการ ทาปูนแดงทิ้งไว้นะครับ มันก็จะได้ไม่ลาม ก็ช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับ ใครที่เลี้ยงพวกไม้ด่างก็ต้อง รักษา ความชื้นรักษาอุณหภูมิกันนะครับ อย่างด่างเหลืองเนี่ย มันน่าจะแข็งแรงกว่าด่างขาวอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าก็ยังช้ำน้ำได้ อย่างพวกด่างขาว พวกบอนพวกอะไรเงี้ย ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ถ้าโดน ช้ำง่ายกว่าพวกด่างเหลืองนี่เยอะนะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ขอบคุณครับ